สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มไลค์คนไทยบริการใหม่ล่าสุดนะผมว่าจะทำยังไงก็ไปดูเลยเนาะ ก่อนอื่นก็มาที่เฟซของเพื่อนๆครับแล้วก็เพิ่ม Google ใหม่เนี่ยปุ๊บกดบวกมาก็ search คำว่า KMMTH.com ก็จะเจอกับหน้าต่างเว็บไซต์นี้เลยครับก็ใส่ชื่อใช้เรียบร้อยเนาะที่สมัครมาครับใครที่สมัครไม่เป็นก็ตรงนี้จะมีคลิปแนะนำบอกก็สามารถดูได้เลยครับใครที่ใช้งานไม่เป็นเนาะ พอสมัครกันแล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานครับแล้วก็ผ่านที่เพื่อนสมัครเมื่อกี้เนาะ โอเคครับเข้ามาหน้าต่างเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ไปที่หมวดหมู่ครับตรงนี้ก็ให้เลือกหมวดหมู่เนาะเข้าที่ตรง Facebook บริการแนะนำอันแรกเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริการแนะนำครับไวที่สุดของเว็บ KMM ครับ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ว่าคนไทยครับตรงนี้เนาะ ถูกใจคนไทยครับมีตัวตนล้วนครับตรงนี้ปุ๊บกดไปก็ จะเห็นประมาณนี้ครับหน้าต่างวันนี้ก็ไปคัดลอกลิงก์ครับที่เราจะปั๊มมาเนาะ ลิงก์นี้ผมก็โพสต์ไป6นาทีที่แล้วครับสังเกตว่ายังไม่มียอดไลค์ครับผม ใครทำในคอมก็สามารถทำตามได้เลยครับตรงนี้ แล้วก็ก๊อปลิงก์มาครับปุ๊บ ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ครับปริมาณก็ขั้นต่ำครับอยู่ที่50นะส่งสุดถึง500ครับราคาก็ถือว่าโคตรถูกจบนะ50ไลค์อยู่ที่19บาทครับอย่าลืมว่าตรงนี้เป็นคนไทยจริงครับแล้วก็มีตัวตนด้วยเนาะ ผมก็จะปั๊มสัก100นะครับค่าบริการอยู่ที่38บาทก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเลยชม ทีนี้ก็ระบบได้รับการส่งเสริมคนแล้วก็รอขึ้นสักครู่เนาะ นี่ก็เป็นเลข ID ของเรานะครับ แล้วก็ไปติดตามประวัติการสั่งซื้อนี้ครับปุ๊บกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับ ก็จะโชว์ยอดเงินที่เราเสียไปครับเข้าบริการแล้วก็ บริการที่เราเลือกตรงนี้ครับแล้วก็รอไลฟ์ขึ้นสักครู่เนาะตรงนี้ก็มันจะทำงานทันทีครับผมเนาะ รอไลฟ์ขึ้นสักครู่ครับแล้วก็กดรีดูชมนะ เห็นไหมสังเกตว่าตัวนี้ครับไลฟ์ขึ้นเรื่อยๆเนาะตัวนี้ก็ขึ้นมาแป๊บเดียวครับ80คนแล้วก็รอระบบมันทำการปั๊มให้แล้วจนเสร็จเนาะ เรากดดูว่าคนไทยจริงไหมผมนะกดดูปุ๊บ สังเกตว่าตรงนี้ Account ที่มากดก็จะเป็นคนจริงครับแล้วก็ยังเล่นอยู่แล้วก็มีตัวตนแน่นอนเนาะ ขอกดเข้าไปดูให้ตัวอย่างหนึ่งคนครับตรงนี้สังเกตว่าจะลง story อยู่นะก็ยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็มีตัวตนทั้งหมดเนาะ นี่ก็เป็นคนไทยทั้งหมดครับจริงๆครับผู้ชมนะก็ถือว่าใช้ได้ครับนี้ก็ถือว่าเร็วมากนะกดปุ๊บสั่งปุ๊บก็ขึ้นปั๊บผู้ชมแบบนี้เนาะ ก็ช่วยเรื่องของการเปิดการเห็นคนไทยนะใครที่ทำแฟนเพจอยู่หรือว่าขายของอยู่ในเพจก็อยากจะเปิดฟีดคนไทยก็สามารถลองมาปั๊มกันได้นะครับตรงนี้ หรือว่าใครที่ขายของอยู่ในเพจครับเพจโดนปิดการมองเห็นก็สามารถลองมาใช้ระบบนี้ครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้เพจเนาะ วิธีเติมเงินก็ง่ายครับกดไปที่คำว่าเติมเงินตรงนี้ผม ตรงนี้ก็จะมี4ช่องทางครับกับการชำระเงินเนาะทางสแกน QR ครับสแกนธนาคารครับ QR Code ทุกธนาคารเนาะแล้วก็ True Money Wallet ครับใครที่ไม่มีธนาคารก็สามารถ กดยอดเงินตรงนี้แล้วก็ระบบจะทำการชำระเงินเนาะแล้วก็อังเปา Wallet ครับตรงนี้ก็สามารถชำระเงินให้กับแอดมินครับ แล้วก็บัตรเครดิตตรงนี้ผม โอเคตอนนี้ก็ถือว่าไลค์ขึ้นครบครับแล้วก็รอมันปั๊มให้เสร็จสักครู่เนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าไวมากๆครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเนาะก็แนะนำกันก็ลองมาใช้กันครับตัวนี้ผมก็ใช้บ่อยนะคนนะสังเกตว่าประวัติการซื้อผมก็จะใช้เว็บนี้อยู่ประจำเนาะ ก็มาแนะนำให้เพื่อนลองใช้งานกันครับเว็บนี้ก็สามารถใช้ได้จริงครับแล้วก็ช่วยเปิดการมองเห็นได้จริงเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับเว็บ KMM ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถบอกได้เนาะ เราลิงก์เว็บนี้ผมก็จะทิ้งอยู่ใต้ description ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม